สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม Shaman King Funbari Chronicle มาเจอกับ ฮาโอ ในร่าง โอเวอร์โซน Spirit of Fire นะ ฮะ ไป วันนี้ผมก็จะมาสุ่มนะ RO ส่วนตัวผมมี RO อยู่แล้วนะ Spirit of Fire แต่ว่าไม่ได้ Overzone นะ ก็ 5 ดาวไปแล้ว ฮะ ก็มีติด ID ไว้นะ ส่วนงบประมาณวันนี้มีอยู่ประมาณ 13,000 นะ ค่อนข้างสุ่มได้สัก 3-4 ทีมั้ง เอ้ย อันนี้ก็การันตีพวกเนี้ยแต่ต้องใช้ตังค์นะ เพชรตังค์ ผมมีอยู่ก็ตัวนะ10 อัน 11 อัน เดี๋ยวเรามาสุ่มฟรีก่อน สุ่มฟรีวัดความเกลือนก่อนฮะ ก่อนจะไปถึง RO นะ ต้องผ่านลูกน้อง ลูกกับเกลือนก่อน <laughs> ลูกก้อนเกลือ อะไร โอเค โยมาคนเดียวก็เสียวไปเลย <laughs> โอเค พอ กดท็อปไป แล้วก็มีตู้นี้อีก ผมจะเน้นเฉพาะตู้ที่ว่ามันเป็นยังไงอะ challenge จริงๆนะ อันนี้สุ่ม 10 ครั้งเหรอ ได้โอโรโร่ไปแล้ว ผมอยากได้เต่าเลนอะ เต่าเลนสีน้ำเงินอะ อ๋อ นี่สีม่วงเหรอ สีม่วงมีแล้วนี่ อ่ะ เฮ้ย สีทอง มันทะแม่งทะแม่งนะ ดวงดีอย่างเนี้ย มาสองคนมันตะ มาทำอะไรกัน สีทอง เอาเฮ้ย มีรุ้งมาด้วย <laughs> มามันลงไฟกระสือเลย สคริปต์ดีกว่า อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ ขอได้การ์ด อ๋อ การ์ด RO 3 ดาว แต่ใช้กับ RO ไม่ได้นะรู้สึก ต้องใช้กับพวกทีมซากุระ อ่ะฮะ มา เรามาเริ่มมันที่ 1 ใบแรกก่อน จบจากสงกรานต์นะ มาช่วงสงกรานต์พอดี นะฮะ ก็ได้มาเริ่มคลิปกันเลย สคริปต์ไป เต่าจุน เดี๋ยว สุ่มเสีย 10 เลยดีกว่า มีเหล็กการันตีไหม ให้ดู โอ้ย มา มาฟ้ามาเลย ยังไง เฮ้ยเอา เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยมาว่ะ เอาเฮ้ยตัวแรกเลย การ์ดเหรอ เอาได้การ์ดมาอยากได้ตัวออกการ์ด skip ไป เอ้ยมาตัวดีมาตัวดี อ๋อเฮ้ยอย่างน้อยก็ได้การ์ดมาแล้ว อยากได้ตัวเขาเว้ย เอา เอออยากได้ตัวไม่อยากได้การ์ดอ๋อการ์ดก็ยังดี มันที่การ์ดมาสุ่มก่อนเผื่อมันลวน <laughs> เฮ้ยออกตัวก็ออกเนาะ เมื่อกี้มันไม่เป็นสีรุ้งด้วย มาคนเดียว แตกไหม skip ไป ได้การ์ดนี้2ดาวการ์ดใหม่ การ์ดนี้ด้วยโอ้ยได้การ์ดใหม่เยอะอยู่ ของเฟลใช่ไหมเมื่อกี้ของเฟลได้ของเฟลมา มา เอ้ยเอาชมเอาคนนี้ลุ้งเลย คนนี้ลุ้งแบบชมพูแล้วได้ลุ้นนะ2 คนเอายังไง ไม่ตกเกรดนะ เอามันไม่แตกอย่างนู้นอ่ะ ยังไงอ่ะ เอากัดเอามันไม่แตกอ่ะเมื่อกี้ไม่แตกแบบ สายพานอ่ะ ยังไงวะงงจัง แบบตัวละครนะ ขอตัวละครหน่อย มาตอนไหนเนี่ย ยังฟ้าอยู่เลย อย่าออกการ์ดอีกนางร้องเลยแหละ เอาไหนยังไงเอาโอกัสมาซ้ำจัง โย หูฟังส้ม เอาเฮ้ยเอาตัว เฮ้ย ว่าแล้วแปลกๆนั่นนา มาสุ่มซ้ำ เอาสีทอง คราวนี้สีทอง มา2 คน มีสะพานไหม <laughs> ไม่มีสะพานรัก กาฬสินธุ์เลย <laughs> สะพานรักสารสิน ได้อีกทีนึงอ่ะโอ้ย ดวงจัดจัดเกลือจัดจัด ได้แต่การ์ดมา สีฟ้ามาเลย มาคนเดียว มีอยู่ตอนผมเคยสุ่มมาทั้ง4คนเลยนะ เอาเฮ้ย ยังไง อ๋อ มันเพิ่มเรทให้เหรอ เอาเฮ้ย เฮ้ย มาอย่างนี้เหรอ อ๋อ นี่ไงเพิ่มเรทมาแล้ว เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วย โอ้โห ท้องฟ้าสีแดง อย่างนี้ต้อง RO แล้ว ต้องมา พี่แกต้องมาแล้ว เอา มาแบบปรับเรทมาเลยนะ ท้องฟ้าสีแดง มันมีแต่ทะเลเลือดใช่ไหมอันนี้ท้องฟ้าสีเลือด เอาว่าไงนะ อย่างนี้คงไม่หลุดเรทใช่ไหม ไม่อยาก skip อ่ะ ได้อยู่2ดาว สงสัยคงอยู่หลังสุดอ่ะ ตื่นเต้นวะเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้น อือฮึ <laughs> แต่มันช้าจังวะกว่าจะมา มันยังฟ้าอยู่อีก เมื่อกี้มีปรับเรทมีปรับเรทด้วยอ่ะ มาแล้ว คุณการ์ด โอ้ย อุตส่าห์ลุ้น ไม่เอาการ์ดได้ป่ะ แม่งซูมเล่นได้หมดได้ไหม โอ้ยให้แต่การ์ดเข้ามา เซ็งจัง ครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันยังมีสุ่มอะไรอีกอ๋อ ไม่ต้องรู้แล้วสุ่มอะไร ครับยังไงมันก็ยังแจกเพชรอยู่นะยังพอมีเวลาอยู่ก็มาสุ่มต่อเรื่อยๆได้นะ ฮะเดี๋ยวผมก็จะเก็บ เพชรไปอีกสักนิดนึงฮะเพื่อมาสุ่มต่อจนกว่าจะเจอนะ อยากจะเก็บตัวละครสัตว์สีน้ำเงินเหมือนกัน ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะครับ จบนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายอุตส่าห์ลุ้นมาปรับเรทอย่างนี้ให้โอ้ย